สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกอกนะคะ ตัวนั้นละลูก
อ่ะ ตัวนั้นของยาย
อืม นี่นะคะ ก๋วยเตี๋ยวนะคะแม่ดานำมาจาก กกอกนะคะ เอามาให้ยายกับน้องนะคะ
อืม
กินก๋วยเตี๋ยวยาย
อืมคุณส่งมา
จ้า
ไปพ้นแล้ว
นี่นะคะ ก็นอนรออยู่นะคะ นอนรอกินอยู่ เอาก๋วยเตี๋ยวมาฝาก
มีแต่ปกพาเลยนะ วันเกิดลุงพลบ่
จ้า วันเกิดลุงพล มีก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงวันนี้นะ เอฟ ซี สนับสนุนมา
แล้วราคาราคา
นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวเอามาให้คุณยายแล้วนะคะ
ซ้ำเดียวนะ ร้อยแปดสิบสี่บาท อ๋อครับผม
อืม
มาถ้าเรากินไปพร้อมเดี๋ยวเลยบ่
เออ พ่อเราปอนยายบอก
ปอนโนดเอาเสียงมันลงเลย
เออกินพร้อมเลยก็เอาปะหับมาพอแนมเอา
เอากินจ้านะกินยาย
ปะอีหลำมันหอนอยู่ น้ำขาวไหล
ว่าที่ไหน ว่าแล้วมันคิดว่าจะไม่หก
มันคิดหลายเลยนะ
ยังไม่ได้ปรุง
นี่หรอก
เขาลดน้ำกันเอาตักเสื้อยา
โอ้ยมันแซ่บท้องมันกินหลายหลาย
โอ้ยแซ่บท้องก็อยากกินให้เท่ากับขนม
อีดำนั่นแล้ว มันลงมากมาคิดนะ
โอ้ยเพิ่งมาตายคืนเพิ่งมาตาย คนนี้ไม่ตายหรอกคืนเพิ่งมาตาย
มาชิมดูเลย แซ่บบ่
ที่หมาปรุงเอาเด้อ
เอาเลย
ไม่ได้ตี
ไม่ได้โต๊ะเนาะ
โอ้ยยาวไปร้ายถ้าได้กินตีนสองตีนนะนะฮะน่ะ
อืม อืม
ไม่ยิงเขา
เป็นไงยายอร่อยแซ่บบ่เผ็ดบ่ ค่อยคิดเสื้อน้อยเดียว
มีเสือแล้วก็เบาเสือ
เอามาได้เหยอัน
เอาไป
กึมาช่วยในจังหน่อย
แน่
ฉันการน้ำปลาก็ได้เกลือก็ได้
เดี๋ยวค่อยไปหาน้ำปลาก่อน
มันจาง ฉันคือบ้า ไปไหนก็เลยค่ะ
ไม่ต้องไปล้างยายมาค่อยล้างเฮ้อ
นี่น้ำอ่ะดิ
มาค่อยล้างเฮ้อมา
คือคืออยู่
กินเจ้าน่ะ
มา อากินกระเพราไปแล้ว
ยำได้อยู่บ่พักนะ
เรื่องหาเงินไปบ่
บ่ยายยำได้อยู่บ่พักนะ
ไหน ลำถึงผักที่
กะหล่ำกินบ่
มันไม่ได้กลาง
รสชาติแปลก
ไม่ได้โต๊ะเนาะ
อืม
ไม่ได้ฟ้าวหรอวะ
กินน้ำมันนอนนี่แหละ
แล้วแอบส่งรถเธอกับพ่อแห้งอ่ะ
ไม่เอากระเพาะมาไหน
อืม
มา
ค่อยถือเถอะ
บ่
อืม
ขากล้องไปเฉย
ไม่ได้เอามา
เปิดไปนะครับ
อืม
อ้าวใส่สอนแม่ยายสอนใดอยู่
อ๋อเปิดพัดลมเลยฮ้อนได้สมพอ
เปิดพัดลมอยู่บ่ยาย
อืม
ไม่เปิดบ่
อืม
พอดีเส้นเปื่อยพอดียาย
ก็มัน
เอาปิดซะเลยผักเจ้าน่ะ
มันเอาเฮามันมีอยู่เฮา
อ๋อมันมีเฮาแล้วซักให้มันหมุนๆก่อนเจ้ากะ
มันถึงพอเท่ากี่ ไม่แล้ว
คนแก่นะคะ ถ้าไม่บังคับให้กินก็ไม่ได้กินหรอก เอาไว้ก็ลืม
อืม
ลืมแล้วก็ไม่ได้กิน
ลูกมันไม่กินนี่ทำไมชื่อเด่นยักษ์เหอแล้วนะ
อ่า ส่วนมากจะไม่ได้กินข้าวหรอก
พัดลมมันระดับ
ลืม
บ้านนี้มีพัดลม
พูดแบบไม่หยุด
หมด
มันก็เยอะนะเอามาเฮ้ยกินอิ่มแล้วนะเหรอ
เอา
แต่เอาไว้กินมื้ออื่นนะ
เอาพักเด็ดเสื้อถ้วยละแม่
ก็หวานทำมาละหวาน
หืม
พักเอาเด็ดเสื้อถ้วยละแม่
ผมก็ เอามาเลย
อืม
เอาไป
เขาก็เอ๊ะเป็ดนะคุณเจ๋เนี่ย
มีค่อยตักซื้อ
ผมจะมาทำไมแล้วเฮ้ย
บอก
เอามาละกินโรสมันเป็นสมุนไพร
เรามาขุม
ครับผม
เอาโรยเสื้อนี้นะยาย เอาลงเสื้อน้ำหอน
แล้ว
อ๋อเดี๋ยวให้มันหมุนก่อนบ่
อืม
ไม่ได้เอาผามาช่อยๆๆเนาะ
อืม
อ๋อไม่อายกล้องเลยนะครับ
น่ากินกาแฟแล้วมันเป็นแบบนี้
เดี๋ยวอะไรมีเรื่องอยู่มันทุเรศ
มันเป็นจัง ยืดหยานะกันเหม็นฮะ
กินอย่างกับ กินอย่างกับสุนัขเลยนะ
มันอยู่ใส่ใส่เนี่ย
คุณมดดำไม่ไหว
เป็น คนหยาเนี่ย
กินกินตักกิน
อะไร
นี่นะคะ อันนี้ก็กำลังป้อนพ่ออยู่นะคะ แม่ดาเอามา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณ เอฟ ซี หน่อย
วันนี้วันเกิดลุงพลนะครับขอให้ลุงพลมีความสุขหลายๆเด้อ แต่ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี ผู้ใจดีนะครับมีเมตตานะครับ ทำให้วันนี้ ครอบครัวผมและอีกหลายๆคนได้อิ่มอีกหนึ่งมื้อนะครับขอบคุณมากก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากเลย ขอบคุณครับ
นี่นะคะ
อะไรกลางแฮนเนี่ย
น้องก็นอนอยู่นะคะแม่ดาวก็เอามาสองถ้วยนะคะ ก็ให้ยายแบ่งครึ่งกับ หลานอีกคนหนึ่งนะคะ
กินคนเดียวมันก็อิ่มคนเดียวแล้วมาตั้งมาพี่
เพราะว่ามันได้เยอะมากนะคะ สองถ้วยเอามาแบ่งเป็นสามนะคะ แบ่งเป็นสามถ้วยนะคะ ก็คงอิ่มไปอีกมื้อนึงนะคะ ต้องขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ บุญกุศลนั้นก็ขอให้ไปถึง ผู้ใหญ่ใจดี ที่นำก๋วยเตี๋ยวมาเลี้ยง ในวันนี้นะคะ ในวันเกิดของลุงพลนะคะ ก็ได้อิ่มไปหลายๆคน นะคะ นี่คุณยายก็อร่อยมาก แซ่บบ่ยายก๋วยเตี๋ยวนะ
สาธุ ขอบคุณบุญกว้างให้ได้บุญหลายเด้อใช้ก๋วยเตี๋ยวมาเลี้ยงนะ
อ่ะอวยพรให้ลุงพลแน่มื้อนี้วันเกิดลุงพลได้
โอ้สาธุอวยพรให้ลุงพลมีความสุขมีความสุขสะดวกมีความสุขยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น เงินก็ เฮาหลั่งไหลมาเฮาลุงพลหมดเด้อเงินค้ำกำแก้ว
ตักบ่อย
เดี๋ยวเงินกับเงินไหลน่องช่องช่องไหลมาคือน้ำของไหลเนื้อกินเนี่ยเขาบกจกนะแห้ง เขาไหลมาจังเลยเงินกัน
อวยพรให้ เอฟ ซี ที่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวแน่
ที่เลือกจริง
เอฟ ซี ที่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าแม่จำซื้อไม่ได้
อืม สาธุเด้อถ้าเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว เอฟที่เฮาบุญครอบคุณบุญกว้างเฮาบุญหลายเลยล้นพารมียุงช่วงดอก ช่วงพาเอฟซีจะมีความสุขสโลมีความสุขยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเด้อ บอกเลยล่ะ
จ้า
รู้จักบอก
นี่นะคะคุณยาย
แซ่บบอกก๋วยเตี๋ยวนะยาย ยาย
แซ่บ
ก๋วยเตี๋ยวแซ่บบอก กินอะไรกินอะไร
กินทั้งหมดกินทั้งหมด
เปิดทางกินนะยำผักมันมีหักจากเธอหน่อยดำ
โอ้ยผักมันมีหาดได้ผัก
นี่อืม มันยำผักมันมีหักจากเธอ
ไม่ต้องกินผักกินแต่เส้นนั่นแหละ
เฮลไม่ได้
ปวดเวลาเขาทำงานนะ
ต้องซื้อน้ำตาลหลายๆแล้ว ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แม่ดา กกอกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณเด้อ